อีกหนึ่งหน่วยงานค่ะที่มีความเป็นห่วงเป็นใยพี่น้องประชาชน
ครับ
แล้วก็ตอนนี้เตรียมพร้อมรับมือนะคะ
อือฮึ
ไปที่ในส่วนของสำนักงานชลประทานที่ สิบเจ็ด นะคะ
ชป
ก็ ใช่แล้วค่ะ ก็มีการเตรียมแผนติดตั้งเครื่องสูบน้ำนะคะ
อืม
ใน สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้เพื่อรองรับในช่วงฤดูฝนนี้ละค่ะ
ครับ
ทางด้านผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ สิบเจ็ด นะคะ ก็ได้พูดถึงว่าตอนนี้เนี่ยเข้าสู่ช่วงฝน
อืม
ประมาณเดือนตุลาคมถึงเดือนมกราคมของปีถัดไปเลยนะคะ
ครับ
ซึ่งทางด้านสำนักงานชลประทานที่ สิบเจ็ด ค่ะ ก็ได้ดำเนินการเตรียมความพร้อมนะคะ ในส่วนของเครื่องจักรเครื่องมือ การกำหนดจุดเสี่ยงขุดลอกวัชพืชนะคะ ที่ขวางทางน้ำแล้วก็กำหนดตัวบุคคล จุดที่ตั้งเครื่องจักรในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ รวมทั้งหมด สิบห้า จุดนะคะเป็นการรองรับสถานการณ์ฤดูฝนหากมีเหตุการณ์นะคะ
อือฮึ
แต่ว่าปัจจุบันนี้ค่ะลุ่มน้ำสายหลักในพื้นที่ทั้งลุ่มน้ำสายบุรี ลุ่มน้ำปัตตานี ลุ่มน้ำโกลก และลุ่มน้ำบางนาราสถานการณ์น้ำตอนนี้ยังอยู่ในเกณฑ์ปกติ
อืม
ส่วนทางด้านพนังกั้นน้ำที่มูโนะนะคะอำเภอสุไหงโกลกเนี่ยล่าสุดก็มีการดำเนินการสร้างพนังกั้นน้ำ
อือฮึ
ความยาว แปดร้อยสี่สิบห้า เมตรนะคะ ก็ได้รับงบประมาณในการก่อสร้างเพิ่มเติมจากจุดเดิมความยาว สามร้อย เมตร ทำไปแล้วกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะมีการเร่งดำเนินการให้แล้วเสร็จก่อนฝนมาค่ะ
ครับ อืม
ในส่วนที่เหลือเนี่ยก็มีอีก หนึ่งพันสองร้อย เมตร อันนี้ก็จะใช้ถุงบิ๊กแบ็กบรรจุทรายนะคะ วางตลอดแนวของแม่น้ำโกลก อนาคตก็จะมีการดำเนินการปรับปรุงผนังกั้นน้ำในระยะที่สองต่อไปค่ะ นี่ก็เป็นการบริหารจัดการในส่วนของสำนักงานชลประทานที่
ครับผม
สิบเจ็ด เพื่อเป็นการรับมือกับสถานการณ์น้ำฝนที่จะเกิดขึ้นในเดือนตุลาคมนี้ยาวไปจนถึงเดือนมกราเลยนะคะ
ครับผม
วางแผนระยะยาวค่ะ
อา ใช่ครับ
ค่ะ